การเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน WisePay Thai ครั้งแรก ชื่อผู้ใช้จะเป็นเลขประจำตัวนักเรียน 5 หลัก ส่วนรหัสผ่านการใช้งานครั้งแรกจะเป็นเลข 123456 เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้ว ระบบจะบังคับให้เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ เมื่อเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้ว ระบบจะให้เข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านใหม่อีกครั้ง เมื่อเข้าสู่หน้าหลักได้แล้ว สามารถชำระเงินได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 ชำระกับเจ้าหน้าที่ โดยการกดปุ่มที่ชื่อว่าชำระด้วย QR code ระบบจะแสดง QR code ให้นำ QR code ตรงนี้ ไปชำระเงินกับทางเจ้าหน้าที่ การเติมเงินด้วยวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือเติมด้วยตนเองนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มที่ชื่อว่าเติมเงิน เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะคะ อย่างเช่น เลือก 100 แล้วก็กดเติมเงินค่ะ เมื่อกดเติมเงินนะคะ ให้คลิกที่ KBank ซึ่งจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็กดจ่ายเงินค่ะ ระบบจะแสดง QR code นะคะ ให้ดาวน์โหลด QR code แล้วก็สแกนจ่ายด้วยแอปพลิเคชันธนาคารของตนเองทุกธนาคารได้เลยค่ะ